สวัสดีพี่น้องผู้ติดตาม ดาวโจรสตาร์ลาวประตูชัยสุขูสุคนนะพี่น้องนะ ดาวโจรสตาร์หลุดเด้อพี่น้องเด้อมื้อเช้านี่ มื้อนี่ เช้านี่หลุด ลาวประตูชัยเขามดเขาเจาะหลุดเลยพี่น้องเนาะ ดาวโจรสตาร์วันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลุดพี่น้อง ลาวประตูชัยเขาหลุดเจ็ด ได้สามเจ็ดพี่น้อง ลาวสันติภาพ เขาหกหนึ่งเลยพี่น้อง รูดทั้งรูดทั้งจอได้พี่น้องเด้อตัวจอได้หนึ่งหก ตัวเขารูดได้หนึ่งศูนย์ได้สองเด้งพี่น้อง แล้วก็ประชาชนลาวเขารูดห้า ได้ห้าหก ลาวเอกตาเขารูดสองได้สองหนึ่ง คือพันแล้วพี่น้องหารายการเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้มาเบิ่ง ของมืออื่นพี่น้องบ้านนี้ ของมืออื่นวันที่สี่นะพี่น้องเนาะสิเป็นตัวใดกะลุ้นกันต่อไปพี่น้อง ผู้ใดเขาติดตามก็สิรวยมื้อเช้าโชคดีกันอยู่เนาะ หลายๆรายการอยู่ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ก็ดีดีใจนำ ถ้าลูก ผู้ติดตามลูกศิษย์ลูกหาได้ก็ดีใจหลายๆ ดาวจันทร์สตาร์จับคู่ สี่เก้า บ่ว่าลายห่างพี่เก้าพี่น้อง สี่เก้า วันที่สี่มิถุนายนเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นเช้า สี่เก้าสามสอง สามสองสี่หนึ่ง วิ่ง สี่เก้า สี่เก้าวิ่ง กลมสี่เก้า ล่องสองสามล่องสี่หนึ่ง ลาวประตูชัย ประตู ชัย หกเก้า ศูนย์สาม ศูนย์สามสามสี่ วิ่ง หกเก้า วิ่งหกเก้ากลมหกเก้า ร่องศูนย์สามสามสี่ ลาวสันติภาพ สันติ เฝ้าพี่น้องเฝ้าแล้วงานทางหนารออยู่ เดี๋ยวสิว่าท่านกัน สันติภาพหกเกต หกเกตหนึ่งเกต ห้าหก วิ่ง หกเกต วิ่งหกเกต กลมหกเกต ร่องหนึ่งเกตร่อง ห้าหก ประชาชนลาว ชน ลาว ประชาชนลาว แปดห้า แปดห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด สองแปด วิ่ง แปดห้า วิ่งแปดห้า กลมแปดห้า ล่องหนึ่งเจ็ดล่องสองแปด ลาวเอกตา ตา จับคู่ สามเก้า สามเก้า ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง เก้าศูนย์ วิ่ง สามเก้าวิ่ง สามเก้าวิ่ง กลมสามเก้า ล่องหาหนึ่งล่องเก้าศูนย์ แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอพอได้เข้ามาแล้ว รุ่นโศกกันมืออื่นเสาเนาะพี่น้องเนาะตื่นขึ้นมาก็รวยเลยพี่น้องตื่นขึ้นมาก็มีโศกมีลาภกันเลย พอเงินคุ้มเงินคุ้มทองกันเลยนะพี่น้องเนาะ ดาวโจนสตาร์วันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจับคู่ สี่เก้า สามสองสี่หนึ่งวิ่งสี่เก้ากลมเด่นสี่เก้าล่องสามสองล่องสี่หนึ่ง ลาวประตูชัยหกเก้าศูนย์สาม สามสี่วิ่งหกเก้ากลมเด่นหกเก้าล่องศูนย์สามสามสี่ ลาวสันติภาพหกเจ็ดหนึ่งเจ็ด หกไอห้าหกวิ่งหกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ด ล่องหนึ่งเจ็ด ห้าหก ประชาชนลาวแปดห้าหนึ่งเจ็ด แปดสองแปดวิ่งแปดห้ากลมเด่นแปดห้า ล่องหนึ่งเจ็ด สองแปด ลาวเอกตาสามเก้าห้าหนึ่ง เก้าศูนย์วิ่งสามเก้ากลมเด่นสามเก้าล่องหาหนึ่งล่องเก้าศูนย์เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วให้มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคน ลำลำรวยๆกันเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจปู่แน่ ไลค์แชร์ให้เป็นกำลังใจปู่เพื่อได้สิมีกำลังใจเขียนขีดเขียนอีกต่อไปนะพี่น้องเนาะปู่เขามาใหม่ก็อย่าลืม กดกระดิ่งติดตามไว้ให้ร่ำรวยร่ำรวยกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว มือ เช้านี่ก็ได้มีจอมีรูดเนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยมือนี่ก็สมบังกันอยู่ดอกพี่น้อง มื้ออื่นเช้า สิได้สมบังกันทุกคู่ทุกคนอยู่ดอก พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้สุขมันสุขมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อบ่เก็บบ่จน พอกันไหมสุดต่อไปสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี